เขายังไม่ปรากฏตัวนะจนกว่าจะถึงวงถัดไปที่ต้องวิ่ง ข้างบนข้างบนยังรอดวงปะวงต่อไปอ่ะ
รอด ไม่รอดไม่รอดแล้ว วงต่อไปคือที่โล่งทั้งหมดละ
เชื่อใจทำด้วยอะไรวะ
มันก่อม่วงอ่ะสองตัว
รับทราบ
ก่อฟ้าตัวหนึ่งคอติก
ผมโดนไล่อะ
กำลังไปสิ
โอ้แม่งไม่ตาย ใช่ครับ
อย่าขึ้นไปนะ ไอซีข้างล่างมีสองตัว เวทเจ็บกับ ชูวิดูวิดำดิ่งลึกลงไป
มันครบสาม
<coughs> รับทราบ วาย
เพื่อนไปไหนวะ
เพื่อนมันน่าจะหนีมัน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ่ะสแกนมาข้างหลัง
ขาดเหรอ
อีกตัวผ่านเข้ามา
ไม่ไม่ไม่ ซ้ายมา ถ้าใจเย็นก็ได้นะ ตอนนั้นเกาะฟ้ามั้ง
เดี๋ยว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 
อ่าเธอเปลี่ยนเป็นเกาะได้นะไอซีมันไม่หยิบมั้ง
อ๋อ
ชูวิดูวิดำดิ่งลึกๆลงไป ไปไปเข้าไปข้างในวงอ่ะน่าจะคุยน่าจะคุยง่ายกว่า ออกเทน jump pad มามั้ง ชูวิดูวิดำดิ่งลึกๆลงไป
หมด
แล้วแค่เอาการ์ดจอสเปค ไปบอกเขาแค่นั้นเอง ในนี้อ่า
โอ้โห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 
what
เทนช้านะเว้ย
เขา drop เขา drop นะเขา drop นะเฮ้ยเขา drop นะ มาอยู่ตรงเนี้ยแต่เหยียบขึ้นไปสูงสุดมาแล้ว
เข้ามาแล้วสิ
ก็แตกตาย
ไหน ตามเธอขึ้นไปใช่ปะ
หลังเข้า
สวย
อัน
เอ่อติ๊กตอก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 ไป
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ก่อฟ้าตัวเดียว
เปลี่ยนเกาะแล้วเปล่า
ออกไปแล้วมั้ง
อยู่มุมนี้อยู่อยู่มุมเหลี่ยม เกาะขาวชั้นสองเจอสิสวย
สวย ยังอยู่เลย ตรงนี้
ทองดรอป
ให้มาคุณภาพกันเหรอ
ไอ้มิลาดมิลาดล้มแล้วมิลาดล้มแล้วปล่อยไปก่อน
เจ็บมาก
เอ้าขอโทษว่ะ เฮ้ยไอ้นี่เนียนไอ้นี่เนียน ดัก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 วงดักวงดักวง
โอ้ ขอโทษครับ
ปล่อยมันไป มันเป็นได้เพียงแค่คนที่ต้องการจะเข้าวงแค่นี้
หนีตาย หนีตาย คนหนีตาย เออ
เขายังไม่ปรากฏตัวนะจนกว่าจะถึงวงถัดไปที่ต้องวิ่ง ข้างบนข้างบนยังรอบวงปะวงต่อไปอ่ะ
รอด ไม่รอด ไม่รอดแล้ว วงต่อไปคือที่โล่งทั้งหมดละ
ก็มีโล่ไอซี
ถึง โดนไปเก้าแปดอะ
มัน มัน ปล่อยมัน ของมันจะหมดละ เราก็ระวังตรงนี้ไว้สิ
โอเค
เขายังคิดไม่ออกเลยวะ
ระเบิดมึงเยอะจังนะเธอ airdrop หน่อยดิ
ไม่มีสี่สิบสี่วิ
มันเฮ้ยมัน move อ่ะสิ
ต้องรอมันขึ้นไม่ก็รอวงต่อไป
มันไม่ขึ้นหรอก
ไม่ใช่แรงนะเนี่ยจะเล่นอะไรขนาดนี้
เออ
ไอซีจะวางไอ้นั่นตรงไหนอะ
อันตีผมปาไปแล้วอะ
ไม่ไม่จะวางชิลตรงไหนไอชิลโดมอะ
ซีซีซีต้อง ต้องวางต้องต้อง
โดมเหรอ
ต้อง drop shield ไปตรง ตรงพื้นแหละ แล้วเดี๋ยวเราค่อย drop ตาม
น่าจะตรงเนี้ย
ตรงนั้นเหรอ
มุมมันเสียเปรียบไหม
มันจะไม่เออมันจะมันมันจะเสียเปรียบปะวะมันอาจจะ
หรือจะข้างบนข้างบนมีตี้หนึ่งอะวางไปก็
ข้างล่างก็เสียวแตกอีก
โหจริงๆต้องเอาตี้นี้ก่อนนะเนี่ย คานจัดเลย
ดีครับผมสวัสดีครับ
ไอ้ตี้นี้วิ่งแล้วนะ
มันต้องวิ่งแล้วแหละ ซีเรารอก่อนได้เพราะว่าวงวงเราบีบช้า
ก่อนแตกตัว
มันอยู่ข้างใต้เราอ่ะมันอยู่
พอวง
อยู่ข้าง
เออพอวง
ใต้ใต้
ใต้เราแล้ว
ใกล้เรา
เฮ้ยโดด drop drop เลย drop เลย drop เลยมันอยู่ข้างล่าง อยู่ที่สูงไว้เออสีสวย
โอ้โหเดวชั่น คนไทยด้วย นะครับ เย
<laughs> ยิงไม่โด่น ไอซีขอโทษว่ะ <laughs> ไอเชี่ยยิงมาตีมจังหวะสุดท้ายไม่โดนอีก
ไม่เป็นไร โอ้ยพอดีเล่นไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
กิบบี้นะ
รอเนี่ยมันหมดกันเนี่ย ปล่อยปลาก่อนมันอยู่มันอยู่ในหลุมเนี่ย
อยู่ห้องลึกสุดเลยอยู่ห้องลึกสุด
มีโลบ้ากับกิบบี้ มีเวทตัวหนึ่งออกไปแล้วออกไปแล้วเวทตัวหนึ่งมาออกไป ยิงมัน โลมั้ง
ก็แตกแล้วสิเร็วมาก
อ่าเกิดได้สวยน็อกทอง หาสักคน เวทหรือเปล่าลองดูดิ อี เอ็กซ์ พี ไปเลยก็ได้นะเขาเขาชิดแล้วนะเดี๋ยวนี้
ไหนวะ อ๋อเห็นละ
เขาเขาเขาลงนี่นะ
เกาะเขา เกาะเขาตัวหนึ่งนะ ข้างบน
ว้าว
ดรอปดรอป
หลังหลังมีอีกนะ
โอ้ชิบหายละ กดยาแบบ ฝั่งไอซีตัวนึงพลาสติก
ในในบ้านในบ้าน
รับทราบหมดแล้วหมดแล้ว
ระวังแก๊ส
เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วใจเย็น
มันมีที่อื่นอีก
เติมยาเติมอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่อื่นอ่ะ
ใช่ข้างหลัง
รับทราบ
แล้วมันเข้าวิ่งเข้าแลบไปละ
ปล่อยมันก็ได้มั้ง มันสองตี้อะ
เฮ้ยชิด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 
ซีชิด
ชิดกว่าชมอีกครับ
ขอบฟ้าตัว
มันก็รออยู่ข้างใน
อยู่ข้างบนตัว ข้างบนกรอบฟ้าแตกแล้วเจ็บ
มันเฟดมันเฟด
โอ้เจนโดนยัด
เอาตัวหลังเอาตัวหลังกัน
โอ้โอ้บังกะลอมันแหลก ใช่ยอดนะเราอะ
ก็แตกแล้วไอ้บังกะลอก็แตก
โอ้โห มันแหลกอะจะตามก็ตามไปก่อนนะ
กลับไปชุบก่อนด้วยก็ได้ครับผม ชุบก่อนชุบนี้ครับผม
ฝากด้วย
ตีนู้นชาร์จนะตีนู้นจะชาร์จละชาร์จละชาร์จละ
ผมวิ่งตาม ล้ม
แล้วเพื่อนมันอีกคนนึงนะอ๋ออยู่นี่หมดเลยเหรอ
เขาทำอะไรอ่ะ สามตัว
เกาะขาวตัวหนึ่งอะ
จะล้มตัวหนึ่ง ไอเรเวนแนนจะล้มอยู่บนหลังคา
ในบ้านได้
เจอแล้ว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  ปีนขึ้นมาแล้วปีนขึ้นมาแล้ว
เห็นเพื่อนหมดเลย
ว้า
ชาร์จแล้วนะชาร์จแล้ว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 แล้วเร็วหน่อยเร็วหน่อย ถึงแล้ว ตัวท้ายอยู่ตรง supply bin นะ โซนโซนไกลโซนไกลตัวท้ายแล้ว ทำได้ เจนดับ
เดาลงมา อ่ะ ฮัลโหลช่องแชทเงียบเปล่าเจมเงียบครับช่องแชทเงียบมากบอกผมหายไปไหนเนี่ย <laughs> ได้ช่องแชทเงียบ
You are the Apex Champions.
พี เค นี่ผมยิงไม่ค่อยได้ละ แล้วยังที่จะถือมันยังไงล่ะ